ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cast ที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในตลาดวันนี้เราจะพาคุณไปชม Isuzu Trooper 2025 รถ SUV ที่แข็งแกร่ง และทรงพลัง ซึ่งยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด และนักผจญภัยรุ่นล่าสุดนี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทำให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้น และมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าที่เคย ใต้ฝากระโปรง Isuzu Trooper 2025 มา พร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 200 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ไร้ที่ติระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพพื้นผิวทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางบนเส้นทางที่ท้าทายระบบกันสะเทือน ได้รับการปรับปรุง เพื่อเพิ่มความสบายขณะขับขี่ พร้อมคงไว้ซึ่งความทนทานและสมรรถนะออฟโรดที่เป็นเอกลักษณ์ ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu Trooper 2025 ผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความทันสมัย อย่างลงตัวมา พร้อมกระจังหน้าทรงดุดันไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยว และเส้นสายตัวถังที่ดูทรงพลังความสูงจากพื้น และแผ่นกันกระแทกช่วยปกป้องรถขณะขับผ่านเส้นทางขรุขระล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาด เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถเลือกสไตล์ที่เหมาะกับตนเองได้ด้านท้ายรถออกแบบ มาเพื่อความสะดวกสบายพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง และประตูท้ายที่เปิดใช้งานง่าย ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Trooper 2025 ผสมผสาน ระหว่างความสะดวกสบาย และการใช้งานได้จริงวัสดุคุณภาพสูง และพื้นผิวแบบสัมผัสนุ่ม ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารเบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักศิลศาสตร์ ให้การรองรับที่ดีเยี่ยมสำหรับการเดินทางไกลระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้คุณเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่น แผงหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการขับขี่ขณะที่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเตือนจุดอับสายตาช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัย และไร้กังวล ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ ใน Isuzu Trooper 2025 โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อปกป้องผู้โดยสาร ในทุกสภาพแวดล้อมรถคันนี้ติดตั้งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแกร่ง และระบบเบรกขั้นสูง เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยสูงสุด ในกรณีเกิดอุบัติเหตุฟีเจอร์เพิ่มเติม เช่นระบบควบคุมความเร็ว ขณะลงทางลาดชัน และระบบจัดการแรงบิด ช่วยเพิ่มสมรรถนะออฟโรด ให้ผู้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นบนเส้นทางที่ท้าทาย ด้านความประหยัดน้ำมัน Isuzu Trooper 2025 ก็ทำได้ดีเช่นกันด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เครื่องยนต์ดีเซลให้สมดุลที่ดีระหว่างพละกำลังและความประหยัดเชื้อเพลิงทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลถังน้ำมันขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยนอกเส้นทาง Isuzu Trooper 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่มตั้งแต่ครอบครัวที่ต้องการรถ SUV ที่เชื่อถือได้ไปจนถึงนักขับออฟโรดที่ต้องการรถที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง ด้วยการผสมผสานระหว่างพละกำลังเทคโนโลยีความปลอดภัย และความสะดวกสบายทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้ไม่ว่า